คนแบบทักเข้ามาเป็นห่วง ทุกคนโทรมาแบบ
ไม่เคยเห็นไอในเวอร์ชันนี้
ใช่ทุกคนไม่เคยเห็นผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยผมอยากจะขอโทษเราต้องมาขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วยที่แบบทำให้ตกใจ เพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น แต่เราแค่เหมือนมีช่วงที่มันวูบนึกกลับไปถึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบไม่น่าเลยจริงๆนะ
เราไม่เคยอ่ะล่าสุดเปิดตัวเพลงใหม่
ครับผม
เป็นไงคะ
ก็ดีครับตอนนี้เป็นแบบเป็นครั้งแรกที่ทำเพลงช้าเพลงเศร้าครับผมก็ feedback ก็ดีเหมือนกันครับผมแบบมีหลายๆคนชอบกันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ คนก็ค่อยๆฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็แบบไปอยู่ใน top 5 popular ใน Spotify ผมแล้ว
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ว่าเพราะตอนแรกเรากลัวว่าแบบเราทำเพลงเศร้าจะมีคนเข้าใจไหมเพราะปกติทำแต่เพลงแบบ happy ตลอดอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเพลงนี้ทำไมถึงอยากมาทำเป็นแนวเศร้า
เพราะว่ามันเป็นแบบเพลงที่เล่าเกี่ยวกับช่วงตอนเราอกหักฮะช่วงที่เราแบบช่วงที่เรากำลัง hurt hurt
inspire จากตัวเอง
เลยแบบมันคือความจริงเลยอะไรเงี้ย
เอาเรื่องราวของตัวเองมาเขียนเพลงเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆเอาจริงๆแทบจะคือผมทำ EP ใช่ไหมแล้วก็ทั้ง5เพลงเนี่ยก็เป็นแบบเรื่องราวในชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยก็แบบตรงๆของอะไรของล่าสุดใช่ไหมฮะก็
แล้วหยิบเอาช่วงไหนมาเขียน
ของละ
คือช่วงที่
ช่วงอกหักช่วงอกหักเลยเหรอ
ช่วง peak เลยเหรอช่วง peak
ใช่ช่วงคือตอนที่ผมเริ่มเขียนอ่ะคือช่วงประมาณแบบเพิ่งโสดแรกๆเลยอะฮะ
แผลสดแผลสด
แผลสดใช่แผลสด
มันก็เลยทำให้เราอิน
มันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนแบบมันมีเรื่องอยากจะเล่าเยอะมันมีเรื่องอยากมันมีเรื่องอะไรอยู่ในใจเยอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
มันก็เลยเป็น เหตุที่จอดำที่เราพูด
ใช่คือแล้วเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผมทำนานที่สุดในชีวิตแล้วด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่รู้ทำไมเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบ ทำยังไงก็ไม่ดีสักทีทำยังไงก็ไม่กล้าปล่อยให้คนฟังสักทีเพราะมันเหมือนมันแบบมันเป็นความจริงในชีวิตเราแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าในชีวิตเราแล้วมันแบบ เรามีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างในการที่จะปล่อยแล้วแบบพอถึงวันที่จะปล่อยจริงๆอ่ะผมก็เหมือนแบบกลับมานอยอะไรบางอย่างแล้วก็กลับมาฟังอีกทีมันก็เหมือนแบบนึกย้อนไปถึงช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้เราแบบเหมือนกลับไปสู่ช่วงนั้นแวบหนึ่งเราก็เลยแบบเผลอทำโพสต์ลงไปซึ่งไม่ดีนะทุกคนผมมาเรียนรู้ในวิธีที่แบบที่ไม่ควรเลยว่าเราไม่ควรโพสต์ทุกอย่างที่เรารู้สึกขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
อะไร เออ
ซึ่งผมก็เลยอยากจะ
อะไรที่มันทำให้ไอซ์ตัดสินใจว่าปล่อยให้ทุกคนได้รับรู้
คือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะ EP อ่ะคือผมทำ EP 5 เพลงใช่ไหมแล้วผมก็บอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า EP เนี้ยมันต้องจบภายในปีนี้มันคือแบบเราวางแผนทุกอย่างไว้อยู่แล้วแล้วตอนแรกไอ้แผนนั้นอ่ะมันโดนเลื่อนออกมาพอสมควรแบบเลื่อนออกมาหลายรอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายมันก็เริ่มเป็นการแบบเสียเงินเสียเวลาเปล่าๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันต้องปล่อยแล้วแหละแล้วแบบมัน ก็ดีพอแล้วแหละมันแบบมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วจริงๆคือเพลงนี้ผมอัด3รอบนะพี่
สามรอบ
อัดแบบ3คือเข้าสตูดิโอ ไม่รู้ดิผมมันแค่เป็นความรู้สึกว่าแบบมันไม่ดีพอสักทีอ่ะ
เออ
ตรงเนื้อหรือทำนอง
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไอซ์ว่าไอซ์อยากได้ให้มันดีพอดีพอสำหรับไอซ์มันคือ
แบบไหน
ผมคือผมอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรจนเราต้องนั่งจับเข่าคุยกับโปรดิวเซอร์เลยนะว่าแบบ รู้ใช่ไหมว่ามันก็มีคนประเภทหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าแก้แล้วแก้ก็แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันปล่อยสักทีจนสุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่า
คือด้วยความที่มันเป็นชีวิตจริงของเราพอมันร้องไปมันก็เลยทำให้หวนกลับไปคิดแต่
ด้วยใช่
มันก็เลยไม่ move on ไป
แล้วก็แบบมันเหมือนว่ามันเหมือนมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยมั้งที่ผมจะเปิดเผยด้านเรียกว่าอะไร vulnerable อ่ะด้านที่เราอ่อนแอ
เออ
ให้กับทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนมีความกลัวอะไรบางอย่าง
แต่ตอนปล่อยเพลงนี่คือแข็งแรงแล้ว
มั้ง แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วเลยเราโอเคแล้วเลย
ไม่งั้นพี่ถามเนื้อเพลงมันเป็นประมาณไหนหมายถึงว่าที่เขียนมัน
ต้องไปฟังสิครับพี่
รวม
ส่วนลึกเพลงชื่อส่วนลึกฮะ
เออ
ลองฟังดูฮะ
ไอ้สามรอบตอนเราอัดมีเสียน้ำตาบ้างไหม
มี
เลยเหรอตอนร้อง
มีมีมี
ทุกรอบเลยไหม
ทุกรอบเลยไหม ก็น่าจะเกือบทุกใช่เกือบ
ต้องสามบัตรถามเราเพราะว่าเราพอเราร้องแล้วมันร้องต่อไม่ได้หรือเปล่า
ก็ไงเพราะว่าร้องไม่เหมือนกันสักรอบไง
ไม่
ร้องเพลงมัน
เกี่ยวมันแค่แบบมันแค่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
ก็เลย ยัง แบบสักทีใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมันแค่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงช้ามันต้องร้องให้เพราะมันต้องร้องให้อารมณ์ต้องถึงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต้องอารมณ์ต้องมาอารมณ์ต้องมา
มัน
เห็นว่าทำนานที่สุดกี่เดือน
โหก็ตั้งแต่ คือผมอะทำแบบช่วงเขียนแรกๆประมาณ 2-3 เดือนแรกที่โสด
อ่ะ
และเนี่ยมาปล่อยอีกเนี่ยก็คือโสดมาเกือบปีแล้วอะ ก็นานอยู่อะฮะแบบหลักหลายเดือนอะหลัก
เป็นเพลงช้า
อ่ะแล้วพอมา
หลายเดือน
เพลงเดียว
ร้องตอนนี้มันไม่คิดมันไม่หวนกับภาพมันไม่กลับมา
มันก็มีอยู่บะคืออย่างเมื่อวานผมก็มีงาน fansign ของ EP เนี้ยแหละมันก็เอาเพลงนี้มาร้องอะไรเงี้ยมันคือแบบมันก็มีบ้างแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้พอปล่อยออกไปแล้ว feedback กลับมาที่มันดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือน มันคลายอะไรบางอย่างของเราออกไป
ใน EP อัลบั้มนี่เพลงช้าเพลงเดียวใช่ไหม
สองเพลงครับผมมีสองเพลงก็คือเพลงหนึ่งแต่งให้กับหัวใจของเราแล้วก็อีกเพลงหนึ่งแต่งให้กับคุณพ่อที่เสียไปแล้ว ก็จะเป็นเพลงเศร้าเพลงช้าสองเพลงที่มีแล้วก็อีก3เพลงเป็นเพลงแบบ happy
แล้ว
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขออนุญาต
ที่ทุกคนได้ฟังไปแล้ว ครับ
พอมันปล่อยเพลงมาแล้ว ขอโทษนะอดีตคนนั้นเขาได้ฟังไปหรือว่า
หรือเขาไม่ได้
เช็ค feedback
กลับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะได้ฟัง แต่ผมก็ไม่ได้ feedback อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
แล้วตอนที่โพสต์จอดำไปมันมี feedback มาถึงเราไหม
เพราะหลายคนเป็นห่วง
อุ้ยเยอะมาก
จนต้องเราออกมาโพสต์ชี้แจง
เยอะเยอะเยอะมากแบบทุกคนแบบทักเข้ามาเป็นห่วงทุกคนโทรมาแบบ
ไม่เคยเห็นไอในเวอร์ชันนี้
ใช่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วแบบผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยผมอยากจะขอโทษทุกคนเราต้องมาขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วยที่แบบทำให้ตกใจเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่เหมือนมีช่วงที่มันวูบนึกกลับไปถึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันวูบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบไม่น่าเลยจริงๆนะผมรู้สึกว่าผมไม่น่าเลยว่าแบบ ไม่น่าทำให้ทุกคนตกใจแล้วแบบทำให้คนที่แบบเขารักเราแบบให้เขาเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยก็เลยอย่ามาขอโทษ
แล้วถ้ามันเศร้าตรงคนบอก เราไม่ move on หรือว่า move on
อ๋อไม่มันคือเนื้อเพลงเลยครับ ไอแคปชั่นใช่ไหมฮะ
ยอมรับเลย
มันคือเนื้อเพลงครับมันคือเนื้อเพลงที่ผมปล่อยเลยใช่ฮะ
แต่ว่าตอนนี้โอเค
อันนั้น
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว
ณวันนี้คำว่า move on ใช้กับไอซ์ได้ยัง
ใช้ได้ยัง
ถ้าเกิดพี่จะบอกว่า move on คือต้องแบบมีคนใหม่แล้วอะก็อาจจะยังใช้ไม่ได้
move on กลับมาเป็นไอซ์เต็มตัวเวอร์ชัน
พูดแล้วเหมือนว่าเออ
เอ้ย
ตัวเอง
ความเป็นตัวเองแล้ว
ถ้าเกิดบอกว่ามีความสุขมีความสุขแล้วตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคมากๆแล้วยิ่งเมื่อวานเราไปงาน fansign ของ EP เนี่ยแล้วแบบมีคนมาเยอะมากแล้วเราก็เจอแฟนคลับแล้วแบบทุกคนก็เหมือนมาแบบมาให้กำลังใจมาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งดีมากๆแล้วตอนผมปล่อยเพลงเนี้ย พี่ยงพี่ยง
พี่ยงพ่อ
พ่อของผมพ่อของผมคือชีวิตนี้ไม่เคยชมอะไรเลยนะไม่เคยอยู่อยู่แบบ DM มาคำเดียวว่าเพราะ
โอ้
เอ้ย
ย
คือมันแบบเนี่ยมันคือมันเออมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนเราแบบ
ใจฟูเลย
move on ได้มั้งแบบมันทำให้เรา heal ได้ว่าแบบเอ้ย
ได้
พี่ยงทักมาเลยอ่ะอยู่อยู่อยู่ทักมาแบบ randomly อ่ะแล้วทักมาคำเดียวด้วยอ่ะเพราะ
แล้วคนนี้ด้วย
ใช่มัน
คนที่แบบชมคนอื่นยาก
ใช่เป็นคนที่แบบกล่าวอะไรแบบนี้ยากมากแล้วแบบเขาดันชมเราเราก็รู้สึกว่าเออ happy แบบฟินแหละ
ถือว่า complete แล้ว
ถือว่า complete ถือว่า complete
เอาฝากเลยแล้วกันค่ะสำหรับใคร
เออ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ฟัง
ก็
อีพีอัลบั้มแล้วก็เพลงนี้
ฝาก ได้ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ EP อัลบั้มของผมนะฮะชื่อว่า Mine นะฮะตอนนี้ก็ปล่อยไว้หมดแล้วสามารถไปฟังกันได้ในทุกๆสตรีมมิ่งเลย แล้วก็มี MV อยู่ใน YouTube Channel ไอซ์ พาริส Entertainment ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากแบบสนับสนุนอยากซื้อ physical มีปล่อยแล้วเหมือนกันก็เป็นแบบเป็นแผ่น CD แล้วก็ข้างในจะมีแบบพวกแบบ photobook มีแบบที่เก็บ CD ที่มันสามารถพับออกมาเป็นบ้านได้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักที่เป็นแบบ character ตัวผม แล้วก็มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขายเพียง 640 บาทเองครับผมถูกๆ ก็ ฝากด้วยครับถ้าเกิดใครยังไม่เห็นก็ฝากเข้าไปฟังเพลงเข้าไปดู MV แล้วก็เข้าไปซื้อ CD กันเยอะๆครับผม
มีละครอะไรไหมคะ
ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่บอกได้แล้วกันฮะ
แสดงว่าปีหน้าต้องมีแล้ว
ปีหน้าโปรเจกต์ต้องมี
รับไว้แล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
เราต้องรีบมีแฟนนะเราไปเจอพี่เจมส์เขาเป็นไงอ่ะ
ทำไมนะ
พี่เจมส์อ่ะ
เจม
จีอ่ะ
ส์โอ้โหทุกคนเห็นปะ
เออเป็นยังไงบ้าง
เราสิปอย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขายังไงบ้างเขาแบบเออโชว์โชว์
ไม่คือล่าสุดวันเกิดผมเดือนที่แล้วแล้วเขามาด้วยทั้งคู่เลยทั้งพี่โฟมทั้งพี่เจมส์เลย แล้วก็ใส่มาเลยแหวนแล้วผมก็แบบ bro that's a big rock
แสบตามะ
แบบ มันใหญ่มากอ่ะ
เออ
มันแบบผมแบบผมเดินไปแบบ that's a big rock แบบตะโกนใส่หน้าเขาอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาก็แบบ แอะแอะแอะแต่ว่าก็ยินดีกับเขายินดีกับเขา
แล้วเจอละ
เขาเป็นยังไงบานเลยไหม
ฮะ
หน้าตาเขาบาน
ก็ปกติปกติไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าผมอ่ะผมก็ยัง take credit ว่าผมเป็นคนเปิดตัวเขาสองคนนะ
อ๋อ
ผมยัง take credit อยู่ใน TikTok ยังมีวิดีโอนั้นอยู่วิดีโอที่ผมทำตอนที่เรากำลังนั่งรออยู่ที่ airport
อ่า
ภูมิใจ
ผมเป็นคนเปิดตัวให้เขาเขาเลยถึงมีวันนี้ได้
อย่างที่ไปเจอมาละ
เรา take credit อย่างนี้ได้เหรอวะได้ปะ
เออ อย่างไปเจอล่าสุดเราหมั่นไส้ระหว่างคู่โบกับ
อเล็ก
อเล็กหรือว่าคู่เจมจี
อ่า
เจมส์กับโฟ
กับคู่เออ
เอ้ยเมื่อวันก่อนผมเพิ่งได้ไปบ้านเขาครั้งแรก
เออ
บ้านใครบ้านใครบ้านเจมส์
บ้า นพี่เจมส์โหอลังการยิ่งใหญ่มีแบบมีน้องหมา
เป็นไงบ้าง เราเป็นคนแรก ไม่เราเป็นคนไทยคนแรกอีกแล้วเหรอ
เออ
เป็นคนแรกที่ไปเรือนหอเขาอีก
เอ้ยไม่มีคนไปเยอะมีคนไปเยอะเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองพี่เกตก็ไปผมพี่เจมส์อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปนั่งชิลกันแล้วเขาแบบโอ้โหบ้านสวยมากยิ่งใหญ่
ระหว่างมีสองคู่คิดว่าคู่ไหนหวานกว่ากัน
มีแบบน้องหมา เออไม่รู้เลยอะฮะเพราะว่าที่เราได้ไปบ้านเขาอะคือเราไปงานแฟชั่นโชว์ใช่ไหมแล้วมาทั้งสองคู่
ใช่ใช่ อ่า
เรานั่งใกล้ๆผมเลยแล้วก็แบบคนหนึงก็แบบ baby คนหนึงก็แบบเอ้ยตัวเองที่รัก
อ่า
ลำไหมลำไหม
ที่รักผมก็แบบ แล้วเราก็คือคนโสดที่นั่งอยู่แบบ
แล้วเรามีสะกิดพี่เกตมาเพราะพี่เกตก็โสด
นะ
สะกิดพี่เกตมาให้
อยู่เอ๊ะ
แล้วก็แบบพี่เกตพี่เกตเอาแบบพี่เกตพี่เกตเอาไงดีอ่ะพี่เกตก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของกู
ดูอะไรอย่างเงี้ย จ้องตากันอะไรเงี้ย
พี่เกตคือแบบ chill เกินอ่ะผมสำหรับผมนะสำหรับ
เขาชินแล้ว
เออเขาชินแล้วเขาแบบพร้อมจะอยู่แบบคนโสดต่อไปเรื่อยๆเออ
ไอ้รู้สึกไงจากละครเริ่มเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของแก๊งเขา
เป็นหนึ่งในแก๊งคน
เออ
จากแก๊งคนดี
ดีเหรอ
ใช่ก็
เขาเป็นคนดีจริงไหม
<laughs> เป็นคนดี เป็นคนดี ก็ <laughs> แบบสนุกดีครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเออแก๊งใหม่เป็นแบบเป็นอีกวายหนึ่งใช่แล้วแบบทุกคนจะมีความแบบเป็นแบบโตโตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นอีกวายหนึ่งประมาณแบบไปนั่งคุยกับพี่เจมส์พวกนั้นเขาจะเริ่มคุยกันแบบ
จีใหม่ๆเรื่องผู้ใหญ่
เออเพื่อนเพื่อนมีลูกเพื่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอ๋อเดี๋ยวอีกสักประมาณ5-6 ปีเราจะเป็นประมาณนี้โอเคโอเค
อ้าวแล้วพี่เกดเขาคุยอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่เกดเขาคุยเขาชวน
คุยเรื่องแมว
พี่เกเขาไม่คุยพี่เกเขายกอย่างเดียว
หลายคนเลยมาจับตามองว่าเราเป็นน้องใหม่ของแก๊งกันน่าเป็นหัวหน้าแก๊งเราสองคนใครจะมีก่อนกัน
ใครนะ
พี่เกดกับไอซ์
ไอ
<laughs> ดูจากทรงเหรอดูจากทรงเหรอ ไม่รู้ดิผมดูจากทรงพี่เกตจะมีไหมอะชีวิตเนี่ย <laughs>
อันนี้ฝากพี่ไปถามหรือว่าไอแค่คาดเดา
ไม่รู้ผมคือ ผมคาดเดาผมก็ไม่รู้ไงแต่พี่เกตเขาก็ดูแบบเขาดู happy แล้วนะ
ปล่อยวางจะปล่อยวางเหรอ
เออเขาดูแบบสามารถอยู่กับแมวได้อะไรอย่างเงี้ยเออสามารถแบบ ใช้ชีวิตกับแมวเออเชียร์แมนยู
เคยไปดูแมวที่บ้านไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยยังไม่เคยแต่เขาเนี่ยผมก็บอกอยู่ว่าเนี่ยแบบไปบ้านพี่บ้านเขาแบบบ้านไม่ใหญ่เท่าบ้านเจมส์หรอกแออะไรประมาณนี้เออ